ถ้าลืมอย่าลืมหมึกนะ ขอบคุณครับ เลือกก่อนจ้า หมึกกรุบห่อละ30เลยครับ
เป็นตูนให้มึงแล้วนะ ไม่โดนชนเลย
เลือกก่อนครับ เอาอะไรดีครับ หนูอะไรดี วิปครีมมีค่ะ เอาอะไรดี10หรือ10 บาทนะคะ ได้เลยจ้ะสักครู่นะ
10 บาทแล้วก็ 4 5 บาท
เอาอะไรดีครับ
เอามิ้น
ก็แบบ
นะครับ
วันนี้ไม่ได้เรียนต้องไปซ้อม โยนก็ได้อะ ไม่มึงก็บอกไปนี่
มีนมมิ้นด้วยเหรอ
มีค่ะ
ขอไปเป็นนม
เออ
ได้เลยจ้า
เอากระเป๋าไปในห้อง เดี๋ยวขึ้นมาเอาไป
ตั้งไว้ด้านหลังเลยสี่แก้ว
เออไปสนามเด็กเล่นไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อน
ใช่โค้กสองกับไอซ์สองตั้งไว้ได้เลย ไปห้องครูก้อยก่อนนะ
ค่าน้ำสองแก้ว
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ ลืมแล้วเนี่ย
แล้วต่อไปหนูเนี่ยลืมไปแล้ว
นี่นี่อยู่นี่
อ๋อ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ช้าหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนจ้า เอาน้ำเขียว อันไหนครับ ช็อกโกแลตครับ 2 บาท